สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีสิงห์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนาสิงห์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะมาฟังกันค่ะในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างการงานการเงินของท่านนั้นจะติดขัดไหมราบรื่นหรือเปล่าและหากท่านติดขัดขึ้นมาจริงๆท่านจะสามารถแก้ไขกับเรื่องราวต่างๆได้หรือไม่ในช่วงนี้โดยรวมนะคะชาวราศีสิงห์ท่านดวงดีนะคะหลายสิ่งหลายอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากที่ผ่านมาการเงินของท่านนั้นติดติดขัดขัดหนักมากเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างมาฟังกันเลยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นขอเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้การงานของท่านนะคะหากติดขัดมีปัญหาท่านจะสามารถแก้ไขได้ค่ะที่สำคัญปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาก็จะได้รับการแก้ไขในช่วงนี้ช่วงนี้การงานถือว่าคาดหวังได้สปีดงานได้เร่งงานได้ขอให้ท่านตั้งใจทำงานแล้วจะสำเร็จค่ะช่วงนี้ดาวการงานเดินถอยหลังจะมีงานที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ทำเข้ามาด้วยนะคะมีดวงได้ย้อนอดีตท่านจะได้ทำงานที่ท่านเคยทำมาแล้วจะได้ทำในสิ่งที่ท่านนั้นคุ้นชินหรือไม่ก็จะได้ร่วมงานกับทีมงานเก่าๆเดิมๆที่เคยร่วมงานกันมากันมานะคะบางท่านก็จะได้นำโปรเจกต์เก่าหรือว่างานเก่ากลับมาทำใหม่สิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะจะนำข่าวดีมาให้ท่านด้วยในช่วงระยะเวลานี้สมมุติหากท่านค้าขายลูกค้าเก่าๆก็จะกลับมาหรือว่าสินค้าเก่าๆบางตัวที่เคยขายดีจะกลับมาขายดีได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะในขณะเดียวกันท่านก็มีดวงจะได้ทำงานชิ้นใหม่หรือมีดวงจะได้เริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ๆความหวังใหม่ๆจะเกิดขึ้นท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานเพิ่มมีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำค่ะเป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีๆจากการเจรจาต่อรองด้วยนะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเดือนนี้ดีเหมาะแก่การพูดคุยเจรจาต่อรองค้าขายเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนดีขอให้ลุยให้เต็มที่เหมาะแก่การออกพบปะลูกค้าอย่ารอให้แค่ลูกค้าเดินเข้ามาหามีโอกาสได้ มีโอกาสซื้อถูกขายได้ราคาแพงด้วย สำหรับท่านใดที่ซื้อมาขายไป ช่วงนี้นะคะ งานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่ง งานจะเพิ่มขึ้นชัดเจนมาก และท่านจะสามารถรับมือ ต่างๆได้กับงานที่เข้ามา ช่วงนี้ท่านจะสามารถรับมือกับงานต่างๆได้ดี งานเข้ามาเถอะไม่เกินความสามารถของท่านแน่นอน ท่านทำได้และผลงานออกมาดี เป็นที่น่าพอใจสำหรับท่านและผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดที่ทำงานบริการต่างๆ ช่วงนี้ดีนะคะ แต่ว่ามักจะเจอกับลูกค้าที่ไม่ค่อยจะน่ารัก มีพฤติกรรมที่ท่าน ยั่วยุอารมณ์บ้างละ หรือว่าทำพฤติกรรมที่ ไม่เหมาะสมแก่ท่านนะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านนั้นมีสติและใจเย็นๆ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เน้นย้ำให้ท่านมีสติและใจเย็นๆให้มากๆ อย่าหัวร้อน เพราะช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม หรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามคนจะเป็นอุปสรรคต่องานของท่านพอสมควร ระมัดระวัง ศัตรูในที่ทำงานหรือในสายงานที่ท่านทำให้ดีๆ มีคนจ้องที่จะกลั่นแกล้งรังแกดึงงานไม่ให้ความร่วมมือ ทำงานผิดพลาดงานหลุดตกหล่นนินทาลับหลังฟ้องเจ้านาย ทำให้ท่านเสื่อมเสีย ทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงหาทางลิเครดิตท่าน ท่านไม่ได้ทำ เขาจะหาว่าท่านทำ ขอให้ท่านระมัดระวังคนในที่ทำงานของท่านให้มากๆนะคะ และที่สำคัญควรจะทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้า ข้อนี้สำคัญมาก ช่วงนี้อย่าไว้ใจคนมาก จะทำไรเซฟตัวเองให้ดีๆในทุกๆด้าน การทำงานจะต้องละเอียดรอบคอบและโปร่งใสตรวจสอบได้ ให้มีหนังสือสัญญา หรือว่ามีพยานรู้เห็นทุกครั้ง ห้ามประมาทในสิ่งที่เตือนโดยเด็ดขาด ช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าจะได้สัมผัสกับงานยาก งานหิน แต่ท่านจะทำได้ หากมีงานให้ท่านรีบเคลียร์งานให้เสร็จนะคะ เพราะว่าบางช่วงจะมีงานแทรก งานเร่ง งานด่วนเข้ามา โดยที่ท่านคาดไม่ถึง งานด่วนบางครั้งก็จะมาในลักษณะของงานพิเศษ ปัญหาเก่าๆจบไป ปัญหาใหม่ๆจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้ แต่ว่าโดยรวมการงานดีขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนจะให้การช่วยเหลือดี ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ หากติดขัดมีปัญหาทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนะคะ ทีนี้ก็มาที่การเงินของท่านกันบ้างในช่วงเดือนกันยายนนี้ ช่วงนี้การเงินของท่านนั้นเป็นเงินหมุน และท่านจะหมุนเงินหนักมากๆ ใช้คำว่าหนักมากๆ เพราะว่ารายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและบุคคลภายในบ้านจะเพิ่มสูงขึ้น จะมีรายจ่ายแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามา ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ได้จ่ายเป็นประจำ จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น และมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่คิดว่าจะได้เสีย รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานจะเพิ่มสูงขึ้น มีอุป มีดวงอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านหาย หรือแตกหักชำรุดพังเสียหาย ไม่สามารถซ่อมแซมได้ ต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทน ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้าน ซึ่งเป็นของที่มีราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว บางท่านจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ มีดวงได้สิ่งของบางอย่างที่ท่านถูกใจ เช่น มีคนนำมามอบให้ หรือซื้อมาในราคาที่ถูกและเป็นของดี ช่วงนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านนะคะ บางท่านได้สิ่งของบางท่านได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ เป็นช่วงเดือนที่ท่านจะได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง เช่นได้เงินจากงานพิเศษหรือได้เงินจากการเจรจาต่อรอง บางท่านก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ ค้าขายขายดีมีกำไรแต่ว่าท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควร ต้องวางต้องขายไปวางแผนการขายไปใช้ความคิดไป และท่านมักจะเจอกับลูกค้าที่กวนๆต่อรองเก่งๆ ค่อนข้างบ่อย กว่าจะขายได้นี่ก็อื้อหือแทบจะ หืดขึ้นคอหรือว่าบางท่านก็โอ้โหแทบจะทะเลาะกันก่อนจึงจะขายได้นะคะ ช่วงนี้การเงินของชาวราศีสิงห์รายจ่ายค่อนข้างเยอะ ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รายจ่ายที่ท่านมองไม่เห็นจะเข้ามาเยอะมากๆ เป็นช่วงที่ท่านจะเสียเงินไปกับสุขภาพ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัว หรืออาจจะเป็นการซื้อวิตามินอาหารเสริม เครื่องดื่มบำรุงดูแลสุขภาพก็อาจจะเป็นไปได้ และจะมีใครบางคนที่ท่านรู้จักนะคะ เขาเดือดร้อนด้านการเงิน เขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน หรือท่านทนไม่ไหวจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาเองเพราะสงสารหรือบางครั้งก็จำเป็นต้องช่วยเหลือ ยังไงก็ขอให้ท่านช่วยเหลืออย่างมีสตินะคะ ที่สำคัญจะให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้ ขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบ เพราะว่าท่านมีดวงจะถูกหลอกถูกโกง หรือว่ามีดวงจะเสียเงินโดยที่ท่านคาดไม่ถึงนั่นเองค่ะ การเงินท่านมีใช้ตลอดแหละ หากติดขัดมีปัญหาท่านก็จะสามารถแก้ไขได้เสมอ แต่จะเหนื่อยใจกับคนรอบข้างพอสมควร ทั้งคนที่บ้านและที่ทำงาน งานเหนื่อยแต่ผลงานออกมาดี ให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะ ช่วงนี้ขาดเงินจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง และท่านจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นแน่นอน มีดวงได้ทรัพย์สินมีค่า จะเป็นเรื่อง อ่า เรื่องน่ายินดีจะเป็นเรื่องของการงานก็อาจจะเป็นไปได้ หรือว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ช่วงนี้นะคะ แนะนำให้ท่านทำหาเวลาทำบุญบ่อยๆ เพราะว่าดวงกำลังดี มันทำบุญบ่อยๆ ท่านจะสะดวกทำบุญในรูปแบบใด ท่านสามารถทำได้เลยนะคะ หรือหากท่านไม่สะดวกที่จะทำบุญจริงๆ ก็สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆก็ได้ค่ะ ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ